หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ครับคืนนี้เราก็อยู่กันที่เกสต์เฮาส์ของคุณมิสเตอร์อะไรนะ
มิสเตอร์บิง
มิสเตอร์ What's your name?
呃，阿斌
อาปิง
，yeah。
นะครับที่นี่บริการทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นคนไทยถ้าเราอยากจะเข้ามาพักเออเข้ามาพักที่นี่สามารถติดต่อคุณปิงได้ หรือว่า search จากเว็บไซต์หรือจากอำเภอหรือจังหวัด Lu Gu Hu นะฮะ
อ่าบิง what's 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 your name?
Uh, I'm Abin.
Yeah, where you from?
Abin, yeah. Uh, I'm from Zhejiang.
Russia. Okay, okay. That what what's this what's this what's this name?
Huh?
Suck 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 jet
Success. My shop is uh, what's your name?
Introduce.
My shop. My shop is what's your name? What's your name?
哦，呃，感觉吧，
I'm just
感觉吧，yeah，感觉吧。
<laughs> okay okay
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ำคืนนี้เป็นการเลี้ยงส่งท้าย Lu Gu Hu Goodbye Lu Gu Hu Tomorrow go to the เตอร์ชิง
Okay, thank you, thank you.
เราเจอกันเตอร์ชิง
Yeah, bye bye, bye bye, bye bye.
ป่าป่าลูกหนึ่งได้ถ่ายกับหมู